สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอัดวิดีโอถามเพื่อนๆว่าหลังปีใหม่จะเปลี่ยนตัวเองยังไงนะครับ เริ่มจากเลขที่1นะครับ หลังปีใหม่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงครับ
ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นทั้งดี
โอเคครับ คนต่อไปเลขที่2ไม่อยู่ ส่วนผมไม่เปลี่ยน ต่อไป เลขที่4ไอ้ทำ หลังปีใหม่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง
จะขี้ตรงทุกวัน
จะเลยนะ
จะขี้ทุกวัน
จะขี้ทุกวันสุดยอด
โอ้ก็ขี้ทุกวัน
ต่อไปเลขที่5จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงหลังปีใหม่ครับ
ทำให้เอาไงดี นิสัยดีขึ้นดีไหม
อ๋อนิสัยดีขึ้นครับ นี่ครับเลขที่6จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงครับหลังปีใหม่ครับ
เป็นไงครับ แต่งรถเพิ่มครับ
แต่งรถเพิ่มต่อไปหาก่อนครับ หายไปแล้วต่อไปเลขที่8ที่8ไม่อยู่ครับเลขที่9คุณเนตันครับ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงหลังปีใหม่ครับ
ก็จะสูงขึ้น จะสูงขึ้น แล้วก็จะกวนตีนอีกครั้ง
โอเคครับอ๋อเลขตอนนี้เลขที่8มาแล้วนะจะถามเลขที่8ครับจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง
ไม่เปลี่ยนครับ
ตอนหลังปีใหม่ครับ
ไม่เปลี่ยนครับ
โอเคไม่เปลี่ยนครับต่อไปเลขที่10
Hey, hello, my friend.
นี่นะครับ
Hey, okay, hey,
Google นะครับ
hey,
นี่นะครับ
hello, yeah.
คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงหลังปีใหม่ครับ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนโอเคขอบคุณครับ ต่อไป เลขที่12
มาแล้วคนป่วยแล้ว
นี่นะครับ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงหลังปีใหม่ครับ
เปลี่ยนแปลงว่าจะตั้งใจอ่านหนังสือให้มันเวลานานขึ้นเพราะว่าอยากสอบเข้ายศ
อ๋อครับ ต่อไปเลขที่13 13อยู่ไหน13
มาเข้ามาถ่ายมึง ไอ้หนาวจริงว่ะ
ขออนุญาตนะครับ หลังปีใหม่จะเปลี่ยนแปลงตัวยังไงครับ
ไม่เปลี่ยน
อ๋อไม่เปลี่ยนแปลง
กูจะกลายเป็นคนเหี้ยกว่าเดิม
โอเคครับต่อไปเลขที่14
อะไร
หลังปีใหม่จะเปลี่ยนแปลงตัวยังไงครับ
ไม่เปลี่ยนอะไรเลย
อ๋อโอเคครับ เลขที่15อยู่ไหนหายเอาอยู่นี่ หลังปีใหม่จะเปลี่ยนแปลงตัวยังไงครับ
ไม่เปลี่ยน
อ๋อไม่เปลี่ยน ขออนุญาตนะครับคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวยังไงหลังปีใหม่ครับ คุณจะเปลี่ยน
ไม่รู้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 
โอเคไม่รู้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ขออนุญาตนะครับคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวยังไงหลังปีใหม่ครับ
เรียนเก่งขึ้น
โอเคครับ ขออนุญาตนะครับคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงหลังปีใหม่ครับ
ฮะ ก็ได้เกรด4ทุกวิชา
ต่อไปครับ
แก้มแก้มแก้ม
คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงหลังปีใหม่ครับ
เหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิม
เหมือนทุกอย่างยกเว้นแค่นอนเท่มากกว่าเดิม
ต่อไป เลขที่21 21คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงหลังปีใหม่ครับ
อ๋อเดี๋ยว ฉันจะเปลี่ยนแปลงไปทุกไอ้พวกที่ด่าฉันให้หมดเลย
อ๋อเนี่ยเหรอ คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงครับ
หลังปีใหม่
เรียนตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน ต่อไป22เจ๊ เอา พี่ครับพี่ครับ
คะ
พี่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงหลังปีใหม่ครับ
มีแฟน
มีแฟนอะไรออกมันครับ ต่อไปเลขที่23อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงหลังปีใหม่ครับ
ไม่เปลี่ยนฮะ
ไม่เปลี่ยน เฮ้ยเดี๋ยว23 23อ๋อ24ไม่มา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย